ไปกล้าที่บอกมา จับอันนี้ให้ดีๆนะจ๊ะ
เออเชือกอะ มัดเชือกไว้นะครับโอ้โหลมแรง ตีแล้วครับ โอ้โหย้อนแสง ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า
ของเขาดี
เข้าไปอีกเดี๋ยวปะ โอ้หลังสวยครับ สุดยอด ร้อย <laughs> เดี๋ยวตาเดียนน้ำเลยจี เนี่ยถ้อยหนึ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยยันเลย อยู่ขาข้างไอ เออ เบิดไปถ้อย เดี๋ยว ว่าใส่ถุงมือเลยจ้ะ โอ้โห พานของเรานะครับ สุดยอดมาก แม่
น้ำเป็นไง
ว่าท่านเห็นว่ะ ดูครับสูงไม่สูงดูเอาครับ กว่าจะได้แต่ละหยดนะครับ น้ำหวานของเรา
ศึกษาเวลา
รังก็สวยนะครับดูแล้ว ตายเลอะหนาม ครบ ครบยักษ์ใช้งานแล้วนะครับ ตีหัวน้ำเลยนน จอตีหัวน้ำเลย
ไปตรงนี้เนาะ
ตีลูกหลายจันมันบ่อยู่ว่ะ
ว่าจะปาดเอาปาดออกนี่
อ๋อปลาลัง
อืม
แล้วแต่
อยู่ไหมครับ
อืม
ทุกคน
แล้วแต่ชอบ โอ้ขวานสับเลย เออ สุดยอด แต่ไม่ได้ฝนว่ะขวานนี่
ถึงที่เทศ
หืม มือหัวน้ำอย่างใหญ่ เฮ้ยน่ารักอยู่พึ่งอะ เนาะ <laughs> ไป ก็ก็พอได้คือจังเสียงคือเสียงคอยเด้อ คือเสียงคอย
ในเรื่องโง่โหด
<laughs> จำจำเสียงให้ดีๆด้วยเด้อ โอ้ทายโดนเนี่ย ชม คลิปกันยาวๆไปเลย ปีตาเฮ้ยปีตา โอ้
หัวยังอยู่แต่บ่มีว่ะ
เตี้ย
โอ้พี่พี่ตาน้อยอยู่นึงนี่
เตี้ย
โอ้ยพ่อถึงใจเข้ามาหัวเนาะ
เออ
โอ้บ่มีอ่านนี่น้อยเดียว
เตี้ย
ตายแล้ว
ป่าทางลงเลยเตี้ย เอาทางลงมัน
บ่ทันได้ถอดเดี๋ยวมันคือสิมีบ่มีน้ำ
เฮ้ยมันสีใสอยู่มันทันได้เต็มหลอดมันว่ะ มันทันได้ซอง มันอาจจะมีอยู่มันทันได้เต็มหลอดมันนะ ได้เบิ่งม่วนมันม่วนมันก็บ่ทำหลายทางใต้อะ ป่าทางออกเลยดิ
ปาดดูบ่
คือไปหอยไก่รังเด้
ว่าถือบ่
เดี๋ยว ลุยเลย
เช็คอีกปล่อยเช็คอีก
เดี๋ยว
โอ้ โอ้นี่หำ โอ้
เริ่มมาทักทายผมแล้ว เริ่มสิบ่น่ารักแล้วเนี่ย
ไปอยู่เด้อ